สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Principal Investment Outlook Second Half ของปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะพาทุกท่านมาสำรวจทั้งโอกาสการลงทุนและความเสี่ยงในช่วงครึ่งปีหลัง และวันนี้ทุกท่านอยู่กับพันพานกรกมลกิติพัฒนานนท์ Investment Strategist ค่ะสำหรับกองทุนที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็เป็นกองทุนดาวเด่นของ Principal คือกองทุน Principal VNEQ ซึ่งเป็นกองทุนที่สร้างผลตอบแทนได้ดี และได้รางวัลการันตีจาก Morningstar ห้า ดาวด้วยค่ะในช่วงครึ่งแรกของปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าเกือบแทบทุกตลาดเลยนะคะ ที่ต้องเผชิญกับความผันผวน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ และรวมไปถึงความไม่แน่นอนด้านภาษีศุลกากรของสหรัฐ แต่ดูเหมือนฝุ่นควันเรื่องภาษีเริ่มจางลงกับประเทศที่สามารถเจรจาทางการค้าได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ ที่กลับมาดีดตัวโดยดัชนี วี เอ็น Index นะคะ ก็ทะลุยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด เห็นไหมคะว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะคะ เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ และโอกาสการลงทุนที่สำคัญหลังจากนี้เนี่ย เรามองว่าเวียดนามเนี่ยจะเป็น Rising Star หรือดาวเด่นแห่งอาเซียนนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มภาพรวมของตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมากันก่อนนะคะ โดยตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ วี เอ็น Index ครึ่งแรกที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ระหว่างทางเนี่ยมีเรื่องราวมากมายไม่ว่าจะเป็นต้นเดือนเมษายน ตอนช่วงวัน Liberator Day นะคะ ที่ทรัมป์ออกมาประกาศภาษี Reciprocal Tariff ที่เวียดนามเนี่ยโดนเรียกเก็บที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนเนี่ยก็ต่างตกใจทำให้หุ้นนะคะร่วงลงไปถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากทรัมป์บอกเลื่อนการเก็บภาษีออกไป เก้าสิบ วันนะคะ ก็ทำให้ตลาดมีการคลายความกังวลก็ rebound กลับขึ้นมาได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างทางก็มีการเจรจาการค้ามาโดยตลอด จนได้ข้อสรุปการค้า ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยก็กลับมายืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมค่ะแต่อยากจะให้ดูกราฟกันหน่อยนะคะว่าถ้าเราวิเคราะห์ลงไปในรายละเอียดแล้วเนี่ยจะพบข้อสังเกตที่สำคัญอย่างหนึ่งค่ะ ในช่วงก่อนที่เวียดนามเนี่ยจะดีลข้อตกลงการค้ากับสหรัฐได้นั้น เรียกว่าก่อนจะมีปัจจัยหนุนนั่นเองอะค่ะ ดัชนี วี เอ็น Index นะคะ ครึ่งปีแรกที่ผ่านมาปรับตัวขึ้น เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นการปรับตัวแบบกระจุกตัวนะคะ จากหุ้นกลุ่ม วินกรุ๊ปและวินโฮม โดยถ้าเราตัดหุ้นกลุ่มนี้ออกไปเนี่ยจะพบว่าตลาดบวกได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะนั่นแสดงถึงว่า Market Breadth ของตลาดเนี่ยไม่ได้ดีมากนักนะคะ มันเป็นการปรับตัวของหุ้นเฉพาะกลุ่มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในหน้านี้กันเลยค่ะ การปรับตัวขึ้นแบบกระจุกตัวเนี่ยอธิบายง่ายๆก็คือว่าดัชนีเนี่ยปรับตัวขึ้นราว หนึ่งร้อย จุด แต่เป็นผลจากหุ้นวินกรุ๊ปวินโฮมประมาณ เก้าสิบ จุดแล้วค่ะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะเป็นจุดข้อบ่งชี้ที่บอกว่า Market Breadth ของตลาดไม่ดีมากนักค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ จะเห็นได้ว่าหลังการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับเวียดนามสำเร็จนะคะ ตกลงกันได้ตลาดเนี่ยก็กลับมาฟื้นตัวยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ นั่นหมายความว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับเข้ามาลงทุนอย่างแข็งแกร่งอีกครั้ง ก็สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของตลาดกลับมาค่ะ โดยข้อตกลงภาษีศุลกากรที่สหรัฐเรียกเก็บเวียดนามนะคะ ก็ต้องถือว่าต่ำกว่าหลาย ๆ ประเทศนะคะ เราพบว่าทรัมป์เนี่ยได้ร่อนจดหมายในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ ได้ประกาศภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ นอกจากนี้ก็มีการประกาศภาษีเพิ่มเติมอีก ห้า ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาวที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียคาซัคสถาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะที่เวียดนามสามารถเจรจาให้เหลือภาษีที่ต่ำกว่าก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเวียดนามจึงดูได้เปรียบกับประเทศคู่แข่งที่ต้องเผชิญกับภาษีที่สูงกว่านั่นเองค่ะ ถัดมาก็อยากจะให้ดูภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศเวียดนามในช่วงครึ่งปีแรกกันบ้างนะคะ เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ เติบโต เจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราดูในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมานะคะ ก็โตเร่งขึ้นที่ เจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะการส่งออกเติบโตเร่งขึ้นที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ การลงทุนภาครัฐขยายตัวที่ ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year จากการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ อาทิเช่นสนามบินแล้วก็ทางหลวงเชื่อมระหว่างเวียดนามเหนือและใต้ค่ะ นอกจากนี้เองนะคะ เม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศนะคะ ก็เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเราดูจากกราฟจะเห็นได้ว่าในช่วง หก เดือนแรกเนี่ยเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเลย โดยจุดแข็งของเวียดนามนะคะ ที่ทำให้น่าสนใจเลยคือ หนึ่ง ทำเลที่ตั้งที่ดี แรงงานจำนวนมาก ราคาค่าแรงต่ำ และรวมถึงภาครัฐเองเนี่ยก็มีนโยบายที่เปิดรับต่างชาติมาลงทุนนั่นเองค่ะถัดมานะคะก็อยากจะให้ดูภาคของ Retail Sale ซึ่งจริงๆแล้ว Retail Sale มี Retail Sale of Goods ที่เป็นบ่งบอกถึงการบริโภคในประเทศ และอีกอันหนึ่งก็คือ Retail Sale of Service ซึ่งจะบ่งบอกถึงภาคการท่องเที่ยวค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มจากภาคการบริโภคในประเทศก่อน ถ้าเราดูจากกราฟเราจะเห็นได้ว่าในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้เนี่ยมันเติบโตได้ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าเลยนะคะ โดยก็ต้องบอกว่ามันมีนโยบายสนับสนุนจากทางภาครัฐที่ลด แวต สองเปอร์เซ็นต์ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศ ในขณะที่ Retail Sale of Service ก็คือภาคท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเราดูจากกราฟนะคะ เราจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปีก่อนหน้า โดยใน หก เดือนแรกของปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า โดยหลักเนี่ยก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนนะคะถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจอย่างมากนะคะ ก็คือ หนึ่ง เนี่ยเวียดนามมีค่าครองชีพที่ต่ำค่ะ สอง ภาครัฐเองนะคะมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนายกระดับสนามบินนานาชาติ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวเดินทางได้สะดวกขึ้น รวมถึงข้อที่สามนะคะคือมีความร่วมมือกับทางสายการบินในการออกโปรโมชั่นเพื่อลดราคาค่าตั๋วเครื่องบินค่ะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียค่ะ โดยรัฐบาลนะคะก็ตั้งเป้าให้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเติบโตเป็น แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปีนี้ และ สิบสาม มถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสามสิบ ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยก็ถือเป็นปีที่ท้าทายสำหรับเวียดนามนะคะ รัฐบาลเวียดนามนะคะก็ตั้งเป้า จี ดี พี ปีนี้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ โดยจะเน้นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ โดยมีการอนุมัติโครงการก่อสร้างรถไฟจากเมืองไฮฟองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ สู่เมืองเหล่าไก่ที่ติดกับมณฑลยูนานของจีนเพื่อผลักดันการส่งออกของประเทศค่ะ รวมไปถึงมีการสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เพื่อสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยีและสร้างรายได้ใหม่ให้แก่ประเทศในอนาคตด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยมีการปรับโครงสร้างการบริหารประเทศครั้งใหญ่ เช่น การลดจำนวนพนักงานที่ทำงานภายใต้รัฐบาลลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการยุบกระทรวงที่ไม่สำคัญลง ห้า กระทรวง แล้วก็มีการควบรวมบางกระทรวงเข้าด้วยกัน เพื่อการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะขณะที่กราฟทางขวามือนะคะ ก็เป็นภาคเอกชนที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะถัดไป โดยรัฐบาลเวียดนามนะคะ ตั้งเป้าจะส่งเสริมการเติบโตของภาคเอกชน โดยให้ภาคเอกชนเนี่ยมีสัดส่วน จี ดี พี ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเติบโต สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รวมถึงภาคเอกชนนะคะ จะสร้างงาน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำลังแรงงานทั้งหมดพร้อมยกระดับผลิตภาพแรงงานเฉลี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่านทางมาตรการสนับสนุนต่างๆ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเติบโตของสินเชื่อก็มีบทบาทสำคัญ เป็นปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจภายในประเทศในปีนี้ด้วยค่ะ โดยครึ่งปีแรกนะคะ Credit Growth เนี่ย หรือการเติบโตของสินเชื่อเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยธนาคารกลางเวียดนามเองนะคะ ตั้งเป้าว่าอัตราการเติบโตของสินเชื่อปีนี้เนี่ยต้องไม่น้อยกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะและคงอัตราดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับต่ำเพื่อสนับสนุนเป้าหมาย จี ดี พี ที่ไม่น้อยกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยยังมีศักยภาพในการเติบโตได้ในระยะข้างหน้า จากปัจจัยสนับสนุนหลายประการ และเชื่อว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจเวียดนามจะเติบโตได้ตามเป้าหมายของรัฐบาลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพของ Fundamental ที่มีเศรษฐกิจมหภาคที่แข็งแรงและมีแนวโน้มที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง มาดูในส่วนของ valuation บ้างนะคะ ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยมีแนวโน้มเติบโตที่สูง โดย Bloomberg Consensus มีการคาดการณ์ อี พี เอส growth ของตลาดหุ้นเวียดนามในปีนี้ว่าจะเติบโตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมถึงมูลค่าตลาดนะคะ หรือ forward พี อี ratio เนี่ยล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สิบ เท่า ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีที่ลบ ศูนย์จุดห้า เอส ดี ก็ถือได้ว่ามูลค่าตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ ก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจค่ะและอีกหนึ่ง catalyst ที่จะช่วยหนุนตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ ก็คือการได้อัปเกรดจากตลาดหุ้น Frontier Market หรือตลาดชายขอบ ขึ้นสู่ตลาด Emerging Market นะคะ ภายในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งก็คาดว่าจะมีเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเนี่ยไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นเวียดนามประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐเลยค่ะกองทุน Principal VNEQ นะคะ ก็เป็นหนึ่งในกองทุนหุ้นเวียดนามที่มีขนาดใหญ่ จัดตั้งมาตั้งแต่ปี สองพั พันสิบเจ็ด และมีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นในช่วงที่ผ่านมารวมถึงได้รับ Morningstar ห้า ดาวด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะเริ่มจากทีมผู้บริหารกองทุนก่อนเลยนะคะ ก็ประกอบไปด้วยทีมผู้จัดการกองทุนที่มีประสบการณ์สูง รวมทั้งหมด เจ็ด ท่าน หลักๆเลยก็คือคุณชาตรีที่เป็น Head of Equity นะคะ นอกจากนี้เนี่ยในทีมผู้จัดการกองทุนก็ยังมีคนที่สามารถสื่อสารภาษาเวียดนามได้คล่อง ซึ่งก็เป็นประโยชน์มากๆกับการลงพื้นที่ที่เราสามารถสื่อสารกับคน local ได้จริงๆค่ะ นี่ก็เป็นจุดแข็งของบลจ. Principal ค่ะ โดยภาพรวมก็จะเห็นได้ว่าเรามีทีมบริหารกองทุนที่แข็งแกร่ง ซึ่งสามารถสร้างกระบวนการลงทุนที่แข็งแกร่งให้กับกองทุนได้ค่ะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะ เป็นการลงทุนแบบ Active คือผู้จัดการกองทุนเนี่ยเลือกหุ้นในประเทศเวียดนามโดยตรงเองเลย และการที่ผลตอบแทนโดดเด่นได้ต้องบอกว่าเรามีการใช้ internal research เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก เพื่อคัดสรรหุ้นเข้า Universe การลงทุน ซึ่งทีมผู้จัดการกองทุนนะคะ มีการลงไปพื้นที่จริง หรือที่เราเรียกว่า Site Visit ไตรมาสละครั้งค่ะ นอกจากนี้เองนะคะ เราก็ยังให้ความสำคัญกับด้าน อี เอส จี โดยเฉพาะตัว G ที่เรียกว่า Governance หรือธรรมาภิบาลนะคะ เราจะเน้นหุ้นที่มี Quality จริงๆ ที่จะมาอยู่ในพอร์ตของเราได้ค่ะ มาต่อกันที่ปรัชญาการลงทุนนะคะ กองทุนของเราเนี่ยจะลงทุนโดยใช้แนวทางของ Top Down เพื่อประเมินด้านมหภาคของประเทศเวียดนาม และ Bottom Up เพื่อประเมินมูลค่าที่เหมาะสมของหลักทรัพย์ที่สนใจลงทุน โดยใช้วิธีการประเมินมูลค่าแตกต่างกันออกไปตามลักษณะธุรกิจค่ะ โดยจะลงทุนในหลักทรัพย์ที่เป็น Core Portfolio เฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนรวม โดยหลักทรัพย์ใน Core Portfolio นะคะ จะต้องมีลักษณะไปตามกรอบ เอฟ เอ็ม วี หรือ Fundamental Momentum และ Valuation ค่ะ โดยปกติแล้วกองทุน Principal VNEQ นะคะ จะมีการลงทุนแบบกระจุกตัวหรือที่เราเรียกว่า High Conviction มีหลักทรัพย์ในกองทุนเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวเท่านั้น แล้วก็ถือเงินสดเฉลี่ยประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นกับสภาวะตลาดค่ะ โดยพอร์ตการลงทุนนะคะ เราจะเน้นลงทุนในหุ้นขนาดกลางและใหญ่ที่มีการเติบโตสูง และมีธรรมาภิบาลที่ดีค่ะ กลุ่มอุตสาหกรรมที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มธนาคารถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และยังคงถือเป็นสัดส่วนหลักค่ะ ตัวอย่างหุ้นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อยู่ใน top ไฟว์ ด้วย ตัวแรกเลยนะคะ เอ็ม ดับเบิลยู จี Mobile World Investment Corp ค่ะ ก็ดำเนินธุรกิจค้าปลีกรายใหญ่ของเวียดนามนะคะ ทั้งสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ของสด แล้วก็รวมไปถึงพวก เอ่อ เอฟ เอ็ม ซี จี ค่ะ นอกจากนี้เองนะคะ ในตัวหุ้น เอ็ม ดับเบิลยู จี เนี่ยนะคะ ก็ยังมีในส่วนของดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับร้านขายยา หรือแม้กระทั่งสินค้าแม่และเด็กด้วยค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ หุ้นอย่าง เอฟ พี ที นะคะ เป็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ในเวียดนามนั่นเองค่ะ ลูกค้าของ เอฟ พี ที นะคะ ก็ได้แก่บริษัทชั้นนำไม่ว่าจะเป็น ไอ บี เอ็ม Microsoft หรือแม้กระทั่ง Oracle ค่ะ ถัดมาเป็นกลยุทธ์การลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ก็ต้องบอกว่า sector ที่ยังคงถือเป็นหลักอยู่เนี่ยก็เป็นกลุ่มธนาคารนะคะ มีน้ำหนักอยู่ประมาณ สามสิบเเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แนวทางในการเลือกหุ้นในกลุ่มธนาคารนะคะ ก็จะเน้นบริษัทที่มีคุณภาพ มี Market Share สูง มี เอ็น พี แอล ที่ต่ำ แล้วก็มี Loan Growth ที่ดีต่อเนื่องทุกปีค่ะ ในขณะที่ sector ที่รองมาก็จะเป็นในกลุ่มของอสังหานะคะ มีน้ำหนักอยู่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็เป็นปีที่นักลงทุนจำนวนมากเนี่ยเริ่มให้ความมั่นใจกับอสังหาเวียดนามว่ากำลังฟื้นตัวอย่างแท้จริงนะคะ เลยเป็นสาเหตุที่ให้ property sector เนี่ยมัน outperform กับตลาดอื่นๆค่ะ ภาคอสังหาริมทรัพย์ท่องเที่ยวหรือ hospitality property เนี่ยมีแนวโน้มฟื้นตัวตามการฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวค่ะ ในส่วนของอสังหาที่อยู่อาศัยหรือ residential property เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ โดยได้รับแรงหนุนจากการเพิ่มปริมาณการประมูลที่ดิน แล้วก็รวมถึงการแก้ไขกฎหมายที่ดินด้วยค่ะ ซึ่งเราก็มองว่าได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว โดยเฉพาะทางภาคใต้ของเวียดนามเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเริ่มกลับมาดีขึ้นนะคะ ทั้งนี้เนี่ยผู้จัดการกองทุนก็มองว่ากลุ่ม property เนี่ยน่าจะมี upward earning ในช่วงที่เหลือของปีนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็จะเน้นลงทุนในหุ้นบริษัทที่มีคุณภาพดี มีปัจจัยพื้นฐานที่ดีเป็นหลัก ซึ่งก็จะพิจารณาไปถึงความสามารถในการดำเนินธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรม และก็ธรรมาภิบาลของผู้บริหารค่ะ อย่างที่บอกไปโดยรวมก็ยังจะเน้นในกลุ่มของธนาคารเป็นหลัก แต่ว่าก็เริ่มกลับมาสนใจเน้น selective buy ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ จากการที่เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัว แล้วก็อาจจะมีกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับภาคส่งออกมากขึ้นด้วยค่ะในส่วนของผลตอบแทนกองทุนนะคะ จะเห็นได้ว่ากองทุนเราเนี่ยได้รับรางวัล Morningstar ห้า ดาว ถ้าดูจากผลตอบแทน ห้า ปีย้อนหลังเนี่ยเราทำผลตอบแทนได้ดีกว่า Benchmark โดยกองทุนของเราเนี่ยให้ผลตอบแทนถึง สิบเอ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ในส่วนของผลตอบแทนระยะสั้นนะคะ ไม่ว่าจะ year to date สาม month หก month นะคะ เราอาจจะทำได้ไม่ดีเท่า peer หรือคู่แข่งนะคะ เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเลยนะคะ กองทุนของเรานะคะ ไม่มีหุ้นวินกรุ๊ปค่ะ อยู่ใน Universe เลย เนื่องจากว่าเหตุผลทางด้าน Balance Sheet ของบริษัท ที่ทางผู้จัดการกองทุนมองว่ามันไม่ค่อยดี และจะมีความเสี่ยงในอีก สอง ปีข้างหน้าได้ ในแง่ของการที่จะต้องเพิ่มทุนหรือว่าเรื่อง governance ที่ผู้จัดการเราเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ และอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเราได้ผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยค่ะสำหรับกองทุน Principal VNEQ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ เราก็ยังมองว่ามีความน่าสนใจที่จะสร้างผลตอบแทนการลงทุนให้กับนักลงทุนได้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาคส่งออก เอฟ ดี ไอ หรือการบริโภคในประเทศ และรวมไปถึงจำนวนนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเติบโตได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้เองก็มีอีก catalyst หนึ่งที่สำคัญก็คือการที่จะได้อัปเกรดเข้าสู่ตลาด emerging market ด้วย ซึ่งถ้าเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเนี่ยไหลเข้าตลาดหุ้นเวียดนามจำนวนมากค่ะ ในส่วนของมูลค่าของตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าสนใจ โดย forward พี อี เนี่ยก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปี รวมถึงการเติบโตของกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็อยู่ในระดับสูงด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้เราเห็นถึงโอกาสการลงทุนในหุ้นเวียดนาม โดยกองทุน Principal VNEQ นะคะ เป็นกองทุนที่ได้รับรางวัล Morningstar ห้า ดาว มีทีมผู้จัดการกองทุนที่เชี่ยวชาญมากประสบการณ์ สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดี และเหมาะสมกับการลงทุนเป็น Core Portfolio สำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนในระยะยาว และใช้เป็น Satellite Portfolio สำหรับคนที่ต้องการเทรดระยะสั้นค่ะ นักลงทุนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือหากมีข้อสงสัยใด ๆ เพิ่มเติม สามารถติดต่อกับทีมงาน Principal Thailand ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้พันพานกรกมลกิตติพัฒนานนท์ Investment Strategist ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ